Hello everybody, welcome to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรธค่ะ มาเรียนรู้ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษง่ายๆ ด้วยกันนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ คุณผู้ฟังในสัปดาห์นี้กับหัวข้อเรื่องไวยากรณ์เพื่อการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ TOEIC ค่ะ สัปดาห์ก่อนนะคะ เราว่ากันด้วยเรื่องของ adverb หรือว่ากริยาวิเศษที่น่าสนใจค่ะ ครูแบมนำเอากริยาวิเศษที่พบเจอได้บ่อยที่เป็นอยู่ในหมวดของ adverb of degree มาฝากคุณผู้ฟังฟังกันนะคะ นอกจากคำว่า very แล้วยังมีคำอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ ที่สามารถบอกระดับของคำคุณศัพท์ หรือว่าคำกริยาวิเศษ หรือว่าคำกริยาได้นะคะ ก็เป็น adverb ที่หลากหลาย คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ รวมไปถึงได้พบเจอในข้อสอบ TOEIC ด้วย ตามหน้าที่หลักแล้วนะคะ adverb เนี่ยทำหน้าที่ขยายคำกริยาค่ะ แต่ว่านอกจากจะทำหน้าที่ขยายคำกริยาแล้ว ก็ยังสามารถขยายคำคุณศัพท์นะคะ หรือว่าขยายกริยาวิเศษอีกตัวได้ด้วยนะคะ ขยาย verb ขยาย adjective แล้วก็ขยาย adverb ตัวมันเองได้ด้วยนะคะ adverb เนี่ยเราสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ adverb of manner, adverb of time, adverb of place หรือว่า adverb of degree นะคะ มี 4 ประเภทด้วยกัน เรามาทบทวนกริยาวิเศษประเภท adverb of degree จากสัปดาห์ที่แล้วกันสักหน่อยนะคะ คำที่ 1 almost, almost เกือบจะ คำที่ 2 absolutely, absolutely อย่างแน่นอน อย่างไม่มีเงื่อนไข คำที่ 3 barely, barely เกือบจะไม่ แทบจะไม่ คำที่ 4 completely, completely โดยสมบูรณ์ โดยทั้งหมด โดยสิ้นเชิง คำที่ 5 deeply, deeply อย่างลึกซึ้ง คำที่ 6 entirely entirely โดยสิ้นเชิง คำที่ 7 extremely extremely อย่างมาก อย่างที่สุด อย่างสุดขีด คำที่ 8 fairly fairly ค่อนข้าง คำที่ 9 greatly greatly อย่างมาก และคำที่ 10 hardly hardly แทบจะไม่นะคะ ครบแล้ว 10 คำจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เป็น adverb of degree ทั้งหมดเลยนะคะ เป็น adverb ที่บอกระดับนะคะ บอกระดับของคำกริยา บอกระดับของ adjective แล้วก็บอกระดับของ adverb นะคะ ในหมวดนี้เนี่ยสามารถขยายได้ทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำกริยา กริยาวิเศษ หรือว่าคำคุณศัพท์ ทบทวนกันไปเรียบร้อยนะคะสำหรับ adverb ที่เราเรียนรู้กันไปสัปดาห์ก่อนค่ะ หากคุณผู้ฟังสนใจรับฟังรายการ Hello English ย้อนหลัง คุณผู้ฟังสามารถรับฟังได้ที่เว็บไซต์ www.moeradiothai.net นะคะ ในวันนี้ค่ะ ก็ยังคงอยู่กับเรื่องของ adverb นะคะของคำกริยาวิเศษที่น่าสนใจ ครูแบมก็มี adverb ที่น่าสนใจอีกหลาย ๆคำเลยนะคะ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ ก็เพิ่มเติมนะคะจากสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ก่อนมี 10 คำ สัปดาห์นี้ก็มี 10 คำเหมือนกัน ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำที่ 1 beforehand beforehand B E F O R E H A N D B E F O R E H A N D beforehand beforehand คำนี้ค่ะ beforehand แปลว่า ก่อนค่ะ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า earlier than a particular time earlier than a particular time ก็คือก่อนเวลาใดเวลาหนึ่ง หรือว่าก่อนเวลานัด ก่อนเวลาที่กำหนด ยกตัวอย่างประโยคเช่น I knew she was coming that afternoon because she had phoned beforehand to say so. I knew she was coming that afternoon because she had phoned beforehand to say so. ฉันรู้ว่าเธอกำลังจะมาในบ่ายวันนั้น เพราะว่าเธอเนี่ยโทรศัพท์มาบอกก่อนค่ะ She had phoned beforehand ก็คือเธอโทรมาบอกก่อนนะคะคำนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคำบอกเวลานะคะเป็น adverb of time นะคะบอกว่าโทรมาก่อน หรือจะมองว่า beforehand เป็น adverb of manner ก็ว่าได้นะคะก็คือเป็นการอธิบายลักษณะการกระทำโทรศัพท์มาบอก โทรศัพท์อย่างไรเอาโทรศัพท์มาบอกก่อน ก็เป็นการบอกเวลาไปด้วยนะคะแล้วก็บอกลักษณะการเกิดของคำกริยาไปด้วย อีกตัวอย่างประโยคหนึ่งนะคะ Please inform me of your arrival time beforehand. Please inform me of your arrival time beforehand. โปรดแจ้งเวลาที่คุณจะมาถึงให้ฉันทราบล่วงหน้านะคะ ในที่นี้ก็แทนที่จะแปลว่าก่อนก็แปลว่าล่วงหน้าก็ได้นะคะ ก็คือ please inform inform ก็คือการแจ้งนะคะ Please inform me of your arrival time. Arrival time หมายถึงเวลาที่จะมาถึงนะคะ beforehand ก็คือล่วงหน้าหรือว่าบอกก่อนนะบอกแจ้งให้ทราบล่วงหน้า อีกตัวอย่างประโยคหนึ่งค่ะ He warned me beforehand what to expect. He warned me beforehand what to expect. เขาเตือนฉันล่วงหน้าก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้น Warn คือเตือนนะคะ Warn me beforehand ก็คือเตือนล่วงหน้า what to expect expect แปลว่าคาดหวังนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราแปลเป็นภาษาไทยคำว่า what to expect ก็คือบอกก่อนนั่นแหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหมือน spoil อะค่ะคุณผู้ฟัง spoil หน่อยๆ บอกล่วงหน้าว่าควรจะต้องคาดหวังอะไร คาดหวังได้แค่ไหน คำต่อไปนะคะ เป็นคำที่สอง คำที่สองคือคำว่า incredibly incredibly I N C R E D I B L Y I N C R E D I B L Y incredibly incredibly คำว่า incredibly มีความหมายว่าอย่างน่าเหลือเชื่อนะคะ หรือว่าอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ มันช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกิน ไม่น่าเชื่อเลย เหลือเชื่อเหลือเกิน แบบแรกนะคะคำว่า incredibly เนี่ยในภาษาอังกฤษเขาบอกว่า it used for saying that something is very difficult to believe นะคะนั่นก็คืออย่างเหลือเชื่อ อย่างไม่น่าเชื่อเลย ยกตัวอย่างประโยคเช่น Incredibly, no one was hurt in the accident. Incredibly, no one was hurt in the accident. น่าเหลือเชื่อเหลือเกินที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยจากอุบัติเหตุครั้งนั้น Incredibly, no one was hurt นะคะ น่าเหลือเชื่อมากเลย no one was hurt ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ in the accident จากอุบัติเหตุค่ะ อีกความหมายหนึ่งนะคะของคำว่า incredibly สามารถถูกใช้ในฐานะของ adverb of degree หรือว่ากริยาวิเศษบอกระดับได้ คำว่า incredibly สามารถใช้แทนความหมายคำว่า extremely ค่ะ extremely หรือว่าอย่างมาก อย่างสุดขีดนะคะ สามารถใช้คำว่า incredibly ได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างประโยคเช่น He was incredibly rich. He was incredibly angry. He was incredibly quick นะคะ ก็คือเขาช่างรวยเหลือเกิน รวยอย่างไม่น่าเชื่อ รวยเหลือเกินนะคะ หรือว่า angry นะคะ incredibly angry เขาโอ้โหเขาโกรธมากเลย โกรธอย่างไม่น่าเชื่อเลยว่าน่าจะโกรธขนาดนี้ได้ Incredibly quick รวดเร็วเหลือเกิน He was incredibly quick เขาช่างรวดเร็วเหลือเกิน ไม่คิดเลยว่าจะสามารถทำงานเร็วขนาดนี้ได้ รวมๆกันด้วยว่าความอย่างมากอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ ก็สามารถใช้บอกระดับได้เหมือนกัน อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ An incredibly loud bang followed the flash. An incredibly loud bang followed the flash. เสียงปังดังขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยแสงวาบนะคะ ก็คือดังมากเลยนะคะ ดังขนาดนี้ได้ยังไง อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ Being tall can make you feel incredibly self-confident. Being tall can make you feel incredibly self-confident. การเป็นคนที่สูงนะคะการเป็นคนที่สูงสามารถทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ หรือว่าทำให้รู้สึกมั่นใจตัวเองได้อย่างมาก พอตัวสูงก็เป็นคนมั่นใจโดยอัตโนมัติประมาณนั้นนะคะ จริงๆก็ไม่เสมอไปเนาะ บางคนสูงแล้วรู้สึกไม่มั่นใจด้วยซ้ำไป เวลาที่เด็กๆสูงกว่าเพื่อนๆเนาะ อาจจะทำให้รู้สึก incredibly low self confidence นะทำให้รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง อย่างไม่น่าเชื่อ ก็สามารถเป็นไปได้เหมือนกัน ต่อไปเป็นคำที่ 3 ค่ะ คุณผู้ฟัง คำที่ 3 คือคำว่า indeed indeed I N D E E D I N D E E D indeed indeed มีความหมายว่า อย่างแท้จริงค่ะ อย่างแท้จริง ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า really or certainly really or certainly often used to emphasize something often used to emphasize something ก็คือมักจะใช้เพื่อเน้นย้ำบางสิ่งบางอย่าง อย่างแท้จริงค่อนข้างมากนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Indeed, it could be the worst environmental disaster in this century. Indeed, it could be the worst environmental disaster in this century. อันที่จริงแล้ว มันอาจจะเป็นภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุดในศตวรรษนี้ก็ว่าได้ The worst environmental disaster นะคะ disaster หมายถึงหายนะ เลวร้ายที่สุดเลยในศตวรรษนี้ก็ว่าได้นะคะ อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ Evidence suggests that errors may indeed be occurring. Evidence suggests that errors may indeed be occurring. หลักฐานนะคะ evidence ชี้ให้เห็นว่า suggest that อาจเกิดข้อผิดพลาดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ Errors may indeed be occurring. Occur แปลว่าเกิดขึ้นนะคะ errors ก็คือข้อผิดพลาด may indeed be occurring ก็คืออาจจะต้องเกิดข้อผิดพลาดขึ้นอย่างแน่นอน อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ A friend in need is a friend indeed. A friend in need is a friend indeed. เพื่อนที่ช่วยเหลือกันในยามคับขัน ก็คือเพื่อนแท้ค่ะ เพื่อนที่ช่วยเหลือในยามที่ยากลำบาก เพื่อนที่อยู่เคียงข้างไม่ไปไหนก็เป็นเพื่อนแท้อย่างแน่นอนนะคะ Friend in need is a friend indeed. ต่อไปเป็นคำที่ 4 ค่ะ คำที่ 4 คือคำว่า accidentally accidentally A C C I D E N T A L L Y A C C I D E N T A L L Y accidentally accidentally คำว่า accidentally นะคะ มาจากคำว่า accident ที่แปลว่าอุบัติเหตุค่ะ เติม al เข้าไปนะคะ accidental กลายเป็น adjective แล้วก็เติม ly อีกทีกลายเป็น accidentally โดยบังเอิญ โดยอุบัติเหตุ โดยไม่ได้คาดคิดมาก่อน ในภาษาอังกฤษก็อธิบายความหมายเอาไว้ใกล้เคียงกันค่ะ คือคำว่า by chance or by mistake by chance or by mistake โดยบังเอิญ โดยไม่ได้ตั้งใจ โดยไม่ได้คาดคิด ยกตัวอย่างประโยคเช่น Some of the names had been accidentally erased. Some of the names had been accidentally erased. ชื่อบางชื่อถูกลบทิ้งโดยบังเอิญ I accidentally locked myself out of the house. I accidentally locked myself out of the house. ฉันเผลอล็อกตัวเองเอาไว้นอกบ้านโดยบังเอิญนะคะ อาจจะลืมกุญแจก็เลย accidentally locked myself out of the house เผลอล็อกตัวเองเอาไว้นอกบ้าน อีกตัวอย่างประโยคหนึ่งนะคะ I accidentally spilled my drink all over him. I accidentally spilled my drink all over him. ฉันเผลอทำเครื่องดื่มหกใส่เขาทั่วตัวไปหมดเลยนะคะ Spilled my drink. Spilled หมายถึงทำหกนะคะ โดยเฉพาะของเหลวเนี่ยจะใช้คำว่า spilled นะคะ Accidentally spilled ก็คือเผลอทำหกนะคะ เผลอโดยไม่รู้ตัว ต่อไปเป็นคำที่ 5 ค่ะ คำนี้ก็ได้ยินบ่อยใช้บ่อยนะคะ ก็มาเรียนรู้กันสักหน่อย คำว่า carefully carefully C A R E care นะคะ ที่แปลว่าเป็นห่วงเป็นใยนะคะ careful เติม full เข้าไปกลายเป็น adjective ค่ะ careful แปลว่าระมัดระวังนะคะ carefully ก็คืออย่างระมัดระวังนะคะ C A R E F U L L Y C A R E F U L L Y carefully อย่างระมัดระวัง ในภาษาอังกฤษก็บอกความหมายเอาไว้ว่า with great attention with great attention ก็คืออย่างระมัดระวังมากๆนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น She carefully folded the letter and put it in her pocket. She carefully folded the letter and put it in her pocket. เธอพับจดหมายอย่างระมัดระวัง แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าของเธอค่ะ Carefully fold the letter นะคะ fold ก็หมายถึงพับนั่นเอง อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ Drive carefully on those icy roads. Drive carefully on those icy roads. ขับรถให้ระวังนะ ขับรถอย่างระมัดระวังนะ บนถนนที่เป็นน้ำแข็งพวกนั้นนะคะ icy road ก็คือถนนที่มีลักษณะเป็นน้ำแข็งเคลือบผิวอยู่นะคะ ก็ให้ขับรถอย่างระมัดระวังค่ะ carefully drive อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ Check the tiles carefully before you buy them. Check the tiles carefully before you buy them. ตรวจสอบกระเบื้องอย่างระมัดระวังนะคะ ตรวจสอบให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ ก็เปลี่ยนคำว่า tiles เป็นคำอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ใช้คำว่า carefully check นั่นเองก็คือให้ตรวจสอบให้รอบคอบ ให้ตรวจสอบอย่างระมัดระวังค่ะ ต่อไปเป็นคำที่ 6 ค่ะ คำที่ 6 คือคำว่า clearly clearly C L E A R L Y C L E A R L Y clearly clearly หมายถึงอย่างชัดเจนค่ะ มาจาก adjective คำว่า clear นะคะ C L E A R clear คุณผู้ฟังต้องระวังด้วยนะคะว่า clear เนี่ยสามารถเป็น verb ก็ได้ เป็น adjective ก็ได้นะคะ แต่แน่นอนว่าเมื่อเติม ly แล้วเป็น adverb ค่ะ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า in a way that is easy to see, hear, read or understand นะคะ in a way that is easy to see, hear, read or understand ก็คือง่ายที่จะมองเห็น ง่ายที่จะอ่าน ง่ายที่จะทำความเข้าใจ ง่ายที่จะได้ยินนะคะ ก็คือชัดเจนนั่นเอง ยกตัวอย่างประโยคเช่น When you fill in the form, please write clearly in black ink. When you fill in the form, please write clearly in black ink. เมื่อคุณกรอกแบบฟอร์มโปรดเขียนด้วยหมึกสีดำอย่างชัดเจน อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ The parcel was clearly labeled fragile. The parcel was clearly labeled fragile. พัสดุได้รับการระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเปราะบางค่ะ Fragile นะคะ F R A G I L E fragile ก็จะเห็นเป็นรูปแก้วนะคะ แล้วก็คำว่า fragile แปะอยู่ที่หน้ากล่องพัสดุนะคะ ก็แปลว่าให้ถือให้โยนอย่างระมัดระวังนะคะ ข้างในเปราะบางมาก แตกง่ายนะคะ ภาษาไทยจะใช้คำว่าแตกง่าย อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ I'm afraid I'm not expressing myself very clearly. I'm afraid I'm not expressing myself very clearly. ฉันเกรงว่าฉันจะไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจน ไม่ได้แสดงออกถึงทางความคิดอย่างชัดเจน ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจน เอาไว้พูดเวลาที่มีคนเข้าใจเราผิดค่ะ หรือว่าเอาไว้พูดเวลาที่เราต้องการจะบอกว่าคุณเข้าใจผิดแล้วนะ I'm afraid I'm not expressing myself very clearly ก็คือฉันไม่ได้คิดแบบนั้น ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นนะ คุณเข้าใจผิดแล้วนะคะ หลังจากพูดประโยคนี้ก็อาจจะมีการ clarify เกิดขึ้น ทำให้เข้าใจมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นคำที่ 7 ค่ะ คำที่ 7 คือคำว่า closely closely C L O S E L Y C L O S E L Y closely closely Close นะคะเป็น adjective นะคะเป็นคำคุณศัพท์บ่งบอกว่าใกล้ชิดนะคะส่วน closely ก็คืออย่างใกล้ชิดค่ะ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า in a way that is directly connected or has a strong relationship. In a way that is directly connected or has a strong relationship ก็คือใกล้ชิดกันค่ะ เชื่อมต่อกันโดยตรงหรือว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะ has a strong relationship ยกตัวอย่างประโยคเช่น English and German are closely related. English and German are closely related. ภาษาอังกฤษกับภาษาเยอรมันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดนะคะ หลายๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษกับภาษาเยอรมันเนี่ยมีรากมาจากที่เดียวกันนะคะ เป็นรากภาษาดั้งเดิมเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆนะคะ แต่พอวิวัฒนาการทางภาษามันถูกปรับเปลี่ยนไป ภาษาถูก carried away ถูกนำพาไปตามสถานที่ต่างๆ โดยผู้คนก็ทำให้ภาษาอังกฤษกับภาษาเยอรมันที่เคยเหมือนกันมาก่อนก็แตกต่างกันนะคะ ก็คือมีวิวัฒนาการทางภาษานั่นเอง อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ We have remained closely in touch over the years. We have remained closely in touch over the years. เรายังคงติดต่อกันอย่างใกล้ชิดตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะ In touch ในที่นี้ก็คือการ remain in touch, keep in touch นะคะ เป็นกริยาหมายถึงมีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นเพื่อนกันมาอย่างต่อเนื่อง ติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ We are working closely with the police. We are working closely with the police. เรากำลังทำงานกันอย่างใกล้ชิดกับตำรวจค่ะ ทำงานอย่างใกล้ชิดค่ะ working closely ต่อไปเป็นคำที่ 8 ค่ะ คำที่ 8 คือคำว่า deliberately. Deliberately. D E L I B E R A T E L Y. D E L I B E R A T E L Y. Deliberately. Deliberately. คำว่า deliberately นะคะ ออกเสียงยากนิดนึง deliberately นะ มีหลายพยางค์เลย หมายถึงโดยเจตนา โดยจงใจ โดยถี่ถ้วน โดยประณีตนะคะโดยตั้งใจ intentionally เนี่ยนะคะ อย่างตั้งใจ หรือว่า slowly and carefully นะคะ อย่างถี่ถ้วน อย่างประณีต อันนี้ก็มีความหมายสองในชัดๆนะคะ ก็คือโดยเจตนา โดยจงใจ หรือโดยถี่ถ้วน โดยประณีต ยกตัวอย่างประโยคเช่น I'm sure he says these things deliberately to annoy me.
I'm sure he says these things deliberately to annoy me. ฉันมั่นใจว่าเขาพูดคำพวกนั้นเพราะว่าจงใจจะกวนประสาทฉันนะคะ Annoy me, deliberately to annoy me ก็คือโดยเจตนาโดยตั้งใจจะกวนประสาทฉัน อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ She deliberately ignored my question and changed the subject. She deliberately ignored my question and changed the subject. เธอจงใจเมินคำถามของฉัน แล้วก็เปลี่ยนเรื่องค่ะ ถามไม่ตอบนะคะ จงใจเมิน แล้วก็เปลี่ยนเรื่องไปเลยนะคะ change the subject อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ ในความหมายว่าอย่างถี่ถ้วน Calmly and deliberately, she folded the clothes one by one. Calmly and deliberately, she folded the clothes one by one. ก็คือเธอพับผ้าเหล่านั้นทีละชิ้นอย่างใจเย็นแล้วก็ประณีตค่ะ ต่อไปเป็นคำที่ 9 นะคะ คำที่ 9 คือคำว่า doubtfully doubtfully D O U B T F U L L Y D O U B T F U L L Y doubtfully คำว่า doubt ค่ะ doubt เป็นกริยาแปลว่าสงสัยค่ะ เติม ful เข้าไปค่ะ กลายเป็น doubtful doubtful ก็คือเต็มไปด้วยความสงสัย ความเคลือบแคลงใจ ส่วน doubtfully เติม ly เข้าไปกลายเป็น adverb นะคะ หมายถึงอย่างสงสัย อย่างไม่แน่ใจ อย่างไม่ชัวร์นะคะ In a way that shows feeling or doubt นั่นเองนะคะ ก็คือประมาณว่ามีอารมณ์ว่าสงสัย ไม่เชื่อใจ ไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่นะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Are you telling me the truth? Are you telling me the truth? He asked doubtfully. He asked doubtfully. คุณบอกความจริงฉันแน่หรือเปล่าเนี่ย ที่คุณบอกเป็นความจริงหรือเปล่า เขาถามอย่างไม่มั่นใจนะคะ เธอพูดจริงเหรอ ไม่แน่ใจเลยนะคะ อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ Jamie looked at her doubtfully. Jamie looked at her doubtfully. เจมี่เนี่ยมองเธออย่างไม่มั่นใจนะคะ ไม่เชื่อใจ ไม่แน่ใจในตัวบุคคลคนนี้สักเท่าไหร่เลย และคำสุดท้ายของวันนี้ค่ะคุณผู้ฟัง คำที่ 10 eventually eventually E V E N T U A L L Y E V E N T U A L L Y eventually eventually มีความหมายว่าในที่สุดค่ะ ในตอนท้าย ในที่สุด In the end, especially after a long time or a lot of effort or problems ก็คือหลังจากที่เวลาผ่านมาช่างเนิ่นนาน ในที่สุดก็มาถึงตอนจบ หรือว่าหลังจากที่ลงทุนลงแรงไปมากมาย ในที่สุดก็สิ้นสุดนะคะ หรือว่าหลังจากที่ผ่านปัญหามามากมาย ในที่สุดก็จบสิ้นสักที ยกตัวอย่างประโยคเช่น Although she had been ill for a long time, it still came as a shock when she eventually died. Although she had been ill for a long time, it still came as a shock when she eventually died. แม้ว่าเธอจะป่วยมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าตกใจอยู่ดี เมื่อในที่สุดเธอก็เสียชีวิตลง อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ It might take him ages, but he'll do it eventually. It might take him ages, but he'll do it eventually. มันอาจจะใช้เวลานานนะในการทำใจ แต่สุดท้ายเขาก็จะทำมันจนได้ในที่สุด ครบถ้วนเรียบร้อยนะคะสำหรับ adverb ที่น่าสนใจอีก 10 คำที่ครูแบมเลือกมาฝากคุณผู้ฟังให้ฟังได้คุ้นเคยนะคะ มีกริยาวิเศษมากมายเลยที่เราจะได้พบเจอในข้อสอบ TOEIC ยิ่งเรามีประสบการณ์กับประโยคกับคำศัพท์มากเท่าไหร่ เราก็จะคุ้นเคยแล้วก็มั่นใจเวลาทำข้อสอบมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ที่ครูแบมพูดทั้งหมดในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถฟังซ้ำและรับฟังย้อนหลังได้ที่ moeradiothai.net สำหรับวันนี้ครูแบมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ